มีที่ตกปลาใหม่มาให้เราไปตกปลาอีกแล้วครับ ในเกม Last Day on Earth ก็ ดูดิ มีของเยอะเลย ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า เราจะตกปลาได้ปลาอะไรมาบ้างนะ พื้นที่ตกปลาตรงนี้นะครับ เกิดใกล้ๆกับภูเขาสีเหลืองนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกับบ้านบอทด้วย อันนี้ผมไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะ ทาม โอ้ มีคบเพลิงด้วยครับ น้องแมว มีคนถือเบ็ดตกปลาเฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างล่างมีต้นโอ๊กด้วยอะเราไม่ได้เอาขวานเหล็กมา เสียดาย อันนี้มีคนตกปลาแต่คุยไม่ได้ครับ มีแคมปิ้งครับเล็กๆน้อยๆนะ ตรงนี้คุยไม่ได้ มีน้องแมวหนึ่งตัวตรงนี้ด้วยนะ ต้นโอ๊กที่สามารถตัดได้แต่ก็ไม่ได้เอามานะครับ ตรงนี้มีคนยืนตกปลา เดี๋ยวเราตก ตรงนี้ดีกว่า มาไปดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะ กินเบ็ดยัง เอาแล้วกินแล้วครับ มา เนี่ยพอเราลองตกปลาครั้งแรกเป็นเนี่ยครั้งต่อไปก็สบายแล้ว อยู่ที่ในการบังคับนะครับบังคับเบ็ด มาปลาที่ได้คือ ปลาเทาส์ครับ แต่ตัวเล็กนะไม่ใช่ตัวใหญ่ ตกต่อจ้าจนกว่าปลาจะไม่กินเบ็ดนะ ผมว่าเขาทำกราฟิกสวยนะเนี่ยมีปลากระโดดมีปลาว่ายน้ำด้วย อันนี้ปลาอะไรเอ่ย ปลาเพอร์สนะครับ อยากได้ปลาดุกอะมีปลาดุกไหม ดูสิ ว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ อุ๊ยตัวนี้ว่ายแรงว่ายเร็วด้วย เดี๋ยวนะ โอ้โห ต้องปลาอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ปลาเพิร์ดแน่ๆอย่างนี้ ปลาอะไรเอ่ยปลา แซลมอนครับ ดีเลย เอาไปทำอาหารนะครับ เอาไปทำเป็นบัฟ EXP นะครับเพิ่ม 30% อันนี้ปลาอะไรอ่ะเฮ้ยมีกล่องสมบัติด้วย ลงมาก่อนลงมาก่อน ไปได้ของดี ฮึบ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 ปลาก็อยากได้กล่องสมบัติก็อยากได้แล้วกัน อ่ะได้แล้วกล่อง ที่เหลือปลาครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เรียบร้อยได้แซลมอนอีกตัวหนึ่งนะ ส่วนของที่ได้คืออะไรอะเปิดเศษโลหะ เอามาทำไมอะหลอมเองก็ได้ ขอไอตัวที่หายากๆหน่อยไม่ได้ไง อ่ะมาตกกันต่อ ตัวอะไรได้ปลาอะไรได้ปลาอะไร มา ปึ๊บ โอ้ยปลาเทาส์ครับ ยังไม่ได้ปลานี่เลยนะ ปลาดุกหรือตรงนี้มันไม่มีปลาดุก หรือยังไง มาอุ้ยสีทองสีทองปลาดุกหรือเปล่า หรือปลาสเตอร์เจียน มาลุ้นกันครับ ปลาอะไรสีทองนี่นะดูปลาเพิร์ด แล้วทำไมมันสีทองอะ เปลี่ยนที่ตกดีกว่า ตรงนี้เป็นปลาอะไรมา ตกให้ดูหน่อยดิในข้างๆ เอ้ข้างๆตกไงน้ำไม่กระเพื่อมมา ปลาที่ได้คือปลาอะไรเพิร์ดแน่เลยอย่างเงี้ยตกง่ายอย่างเงี้ย ใช่ไหม จริงด้วยปลาเพิร์ช ปะตกอีกหน่อย เฮ้ยเราเตรียมเบ็ดมาพร้อมไหมเนี่ย <laughs> ลืมเช็คครับ อุ้ยมีกล่องสมบัติข้างบน กล่องสมบัติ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  เอากล่องสมบัติก่อน <laughs> เฮ้ยลงมาลงมา จะได้ปลาอะไร ปลาเพร์ชครับส่วนของที่ได้คือ บูททำงาน ใครเขาเอารองเท้าบูทไปทิ้งในน้ำ มาต่อ ปลากินเบ็ดอุ้ยสีทองอีกแล้วครับสีทองปลาอะไรอ่ะ ไม่เอาเพิร์ชแล้วนะ ขอปลาหายากหน่อย ปลาเพิร์ช อ้าว ปลาเพิร์ชมาพร้อมกับ ปลาหายไปหมดเลย <laughs> สีทองอ่ะนึกว่าแบบปลาดีๆไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บของรอบๆก่อนกลับบ้านก็ได้ เลเวลเราตอนนี้99แล้วก็ใกล้จะได้ไปแอ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าแอ่งคืออะไรนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว EP หน้าผมว่าได้ไปแอ่งแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้รู้กันว่ามันคืออะไรนะครับ หลังจากที่เราไปแอ่งได้แล้วเราก็จะพยายามหาชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ให้ครบนะเพื่อที่จะไปบางจุดที่มันต้องใช้มอเตอร์ไซค์ในการไปนะครับ เสียดายต้นโอ๊กจังเลย อยากเอาต้นโอ๊กกลับบ้าน <laughs>